คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่ Channel สายปั่นส่งเฮียกันด้วยนะครับ อ่ะกลับอยู่กับแอดอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้แอดมากับทุน 500 อีก 500 ครับ <laughs> อ่ะ ช่วงเวลาตอนนี้ก็ 3:40 แล้วครับนะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามแล้วกันนะครับ มา ยังอยู่กับโรม่าครับ มันต้องแก้มือครับ มาขอทุนเมื่อกี้คืน ก็พอแล้วครับชื่นใจ นอนหลับแล้วคืนนี้ ถ้าไม่ได้คืนก็ อาจจะนอนไม่หลับ <laughs> ไม่รู้แล้วครับไป auto turbo สัก10 รอบครับเปิด bet 15นะจ๊ะ อุ๊ยองุ่นโอ้ยลายเต็มสวยๆมาแล้วจ้ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆถ้าได้หนักกว่านี้ก็จะดีครับนะ นักรบ5ช่องอะไรเงี้ยเป็น15รู้เรื่องเลยนะ เลิกได้เลยนะเอาจริงๆนะ ไปจ้า มงเมื่อวานเมื่อกี้ แต่มันได้แค่4ช่องอะนี่ มา ไปต่อครับ อุ๊ยโบนัส โบนัสอย่าพึ่งโบนัสรอก่อนลูก รอพ่อขยับเบ็ดก่อนลูก ไปครับ30ลูก เกือบนะซ้ำครับ อ่ะอย่างน้อยๆก็ยังได้แจกกันต่อครับมา โลมา2 3ไปเลย โลบ สวย1 2องุ่นมาลูก free spin ไป ทำงาม มึงมาหมดเลย2 3ไม่มาช่องแรกด้วยวะ อะไรกันครับเนี่ย ไปจ้ะ ปาดติโถซ้ำจ้ะ ไม่มา 4 5ครับ โอเครู้เรื่องซ้ำไปครับ อุ้ยโบนัส60ไปทีนึงจ้ะ มาไหมโอ้ย มา ขอบคุณครับที่มึงฟันมา โอเคได้4ช่องครับโล free spin มาไหม free spin มาไหม มาองุ่นช่องแรก กราบ <laughs> มันทำไมไม่จ่าย free spin วะถามจริง เป็นอะไรกับ free spin นักหนาวะ อ่ะ แอดขอถอยกลับมา30นะครับนะ ไป เพราะมีความรู้สึกว่ามันจะวืดเนี่ย เต็มเครื่อง นี่ไง นี่ไง พอขยับลงแล้วแบบนี้ไง ดาบมา 13อ่ะ สวยครับ เบส30 290ก็สวยแล้วจ้ะ จริงไหมทุกคน ฮะ <laughs> อารมณ์ตอนนี้คือแบบ โอ้โห มาบนงโบนัสมาเหอะ ขอให้มา มา ขอให้มา แจกกันมาลูกช่อง3สวยๆไปครับ มาจริงๆช่อง3นะ ไม่น่าเลย30ไปอีกทีครับ เกือบเต็ม แม่ไหลลงมาซัดเฉยๆอย่างนั้นนะ ไปจ้า ซ้ำครับ นี่ไม่มาเหรอ 4-5 ขยี้ใจไปทีหนึ่ง โอ้โห ได้ลุ้น2ลายเลยดูดิ อะไรกันครับเนี่ย ไปจ้า อ่ะ 60ไปครับ เอ๊ะไหลลงไปทำไม มึงจะไหลลงไปทำไม บ้าบอจริงเชียว ไปครับ อ่ะ ไปเครื่อง มา มีต่อ ต้องต่ออย่างนี้ต้องต่อ ซ้ำครับ อือหือ มงมาลูกช่อง3โอ้โห เนาะ 4ช่องก็เอา ถ้าจะมานะสวยครับเต็มเครื่องไป โลมาลูก อาฮะ องุ่นว่าไง องุ่นช่องแรกไป โอ้ย มึงมาจริงๆ มึงทำไมไม่ลงมาลาย <laughs> ไปต่อครับ ดันต่อ60เลยจ้ะ ซ้ำไปจ้ะ มาที่ มาดิ ไม่มาเหรอ 75 แล้วครับแทกหน้าไปทีนึงครับ แจกันมาลูก ช่อง3 งามงาม งามจริงๆ 75 ไปอีกทีหนึ่ง 150ป่ะ อุ้ย แหมนึกว่าโบนัสจะลง ขออีกที ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ โอ้โห แอดเพิ่งเห็น อือหือ มึง 15,000เลยดิ โอ้ย จะบ้าตาย อ่ะ 30แล้วกันครับอ่ะ 15แล้วกันไป ยัดโปครับรอบนี้ โอเค รู้เรื่อง องุ่นช่อง3อ่าฮะ แหมดูทรงแล้วไม่น่าจะจ่ายนะครับนะ วันนี้แอดน่าจะนอนไม่หลับ แน่นอนเลยกูดูแล้วเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย เอาโห ดูลาย อ้อย โอ้ย มา ดาบ เอาโอเคครับ free spin ต้องมาแล้ว เนี่ย ก็ยังไม่จ่ายนะครับนะ free spin นะ มึงจะงกอะไรนักหนาวะ <laughs> หมดคำจะพูด โอเค ไป ราชาไปช่อง3นะ นั่นน่ะ รู้เรื่อง ถ้าอย่างเงี้ย ทั้งคืน รู้เรื่อง ยาวๆทั้งคืน ไป มา เจอกันช่อง3โอ้ย <laughs> รอบที่แล้ว คลิปที่แล้วยังดูดีกว่านะครับนะ เพราะอย่างน้อยยังบวกมั่งนะ แต่ว่า แอดไม่พอนะครับนะ ขาดอีกแค่30 บาทเองอะ ก็ไม่จ่ายนะครับ ก็สรุปก็คืนไปหมดนะครับ และคลิปนี้ก็ จริงๆก็ทรงๆนะ ไม่ได้ถึงกับขี้เหร่มากนะครับนะ อ้าว เน็ต โย่ วัยรุ่น โย่ เฮ้ย อ้าว เน็ตแอดเดี้ยงว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับนะ สักครู่นะครับนะ อ่ะ มาครับ ไป จะไปไงต่อวะเนี่ย จะไปไงต่อวะเนี่ย โอ้ย แหมนึกว่าจะไปซะแล้ว แล้วก็ไม่น่ารอด โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอเค ไหน FC บอกแตกยับวันนี้ โอ้ย บวกยับยับ แอดโดนยับยับ มือ อ่ะ โอเค น่าจะจบแค่นี้แหละครับนะ ก็ ไม่ได้ก็ไม่ฝืนครับ พอครับวันนี้ เอาไว้แก้ตัวพรุ่งนี้แล้วกัน เนาะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆครับวันนี้ หนักหน่วงจริงๆนะ ช่วงเวลานี้ อ่ะ ก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ก็ แค่ กดไลค์ ก็ชื่นใจแล้วครับเนาะ ก็ ไม่ก็ละช่างมันนะ อ่ะเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันครับคลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับ See you bye.
ฝาก
กดไลค์กด
ติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้
แอดด้วย และถ้าอยากดูคลิป
อื่นกดได้
ตามนี้เลยนะครับ